ยอดมะยม บางคนถามว่า ยอดขนุนเข้ากันไหม ตึงตึงตึง <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว เอ้ย พี่น้อง เอ้า มา มื้อนี้มีแนวแซ่บๆ มาฝากพี่ตาน้องอีกคือเก่าครับ <laughs> เป็นเมนูง่ายๆ ครับพี่น้อง ตำกล้วยครับ ตำกล้วยตานีหวีใหญ่ๆ หิ้วหวีใหญ่หวีไปหวีมา <laughs> ตำกล้วยตานีใส่ปูครับ ปูนึ่ง นี่ปูนึ่ง แล้วก็มีผักเคียง อุ้ย ยอดมะยม โอ้ย ยอดมะยม แล้วก็ใบชะพลู ใบชะพลู แล้วก็ยอดขนุนพี่น้อง นี่ยอดขนุน อ่ะ ลุงอ้วนบ่ได้ดึงขึ้นมา เดี๋ยวมันสิเละก่อน <laughs> โอ้ย ท่านได้กินกระจามเลยเว้ย มา ลุยๆ พี่น้อง กับบรรยากาศดีๆ ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา มีแดดแซมๆ หน้าลุงอ้วนหน่อยๆ วุบวับ วุบวับ <laughs> อันบรรยากาศมื้อนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาอีหลีพี่น้อง เขากำลังตั้งท้องพุ้น สีทอง เห็นป่ะพี่น้อง นะ อันนี้กำลังสิแก่ หลังลุงอ้วนไปอีกก็คือสีทองแล้ว ใบมะยมพี่น้อง หูใช่ ใบมะยมจะออกมันๆ เข้ากันดีครับ ใบชะพลู <coughs> ตำแบบบ้านๆ พี่น้อง ตำใส่มะเขือเหลือง กล้วยตานี เปลือกมะนาว บางคนถามว่า ยอดขนุนเข้ากันไหม เข้ากันพี่น้อง เอามาตัดกัน ขออนุญาตพี่น้อง เบิ่งดู ถ้าไม่มีเหงื่อไม่ใช่ลุงอ้วน เอา ยาวต่อ ตำกล้วยตานี เมนูสมุนไพรป่ะพี่น้อง <laughs> กับปู จานมะยม จวดจัด เปลือกมะนาวจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ช่วยขับลม ปูนึ่ง ไปกินกล้วยประจำ เป็นปอบแล้วพี่น้อง พี่น้องได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลยเนาะ ทางบ้านลุงอ้วนกำลังเกี่ยวด้วยครับ เฉพาะบางที่ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้พี่น้อง เขากำลังออกฮวง เอาห่อเลย โอ้ ปูเค็ม นี่ปูนึ่ง จวดจ้าด เข้ากันเลยพี่น้อง ห่อเลย มีความสุข กินแนวมัก ขออนุญาตครับ เหลือเผ็ดจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง อ่ะ สุดเท่านั้นครับ สำหรับตำกล้วย โอ้ จวดจ้าดครับ ตำกล้วยใส่เปลือกบักนาว ใส่ปูนึ่งนะครับ ใส่พริกแห้ง ใส่พริกสด แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆ แล้วก็มีปูเค็มพร้อม โอ้ เข้าท่า แซ่บครับ นานๆ กินทีนึง กินไปจามไป เทิงฮ้อน เทิงเผ็ด เทิงแซ่บ เทิงนัว บรรยากาศก็ดีครับนี่ แดดยามแลงกำลังสิไล่แล้ว ข้าวก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สิได้เกี่ยวแล้วครับ อีกมุมหนึ่งที่ลุงอ้วนบินโดรนให้ก็เกี่ยวมื้ออื่น อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป ช่วงนี้ลุงอ้วนก็เดินสายแน่ เอา สำหรับมื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศสิครับ นี่งามๆ เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน